สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะขึ้น unit ใหม่นะคะ เป็น unit ห้า นะคะ เรื่อง City and Space นะคะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับในเมืองนะคะและอวกาศนะคะะใน lesson วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของ city นะคะก็คือในเมืองนะคะว่าในเมืองหรือ อ่า ในพื้นที่เนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกวันนี้เราจะมาทำในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองกันนะคะหน้า สี่สิบสี่ นะคะเด็กๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะเด็กๆดูนะคะหมายเลขหนึ่งก่อนเลยนะคะข้อหนึ่งใหญ่นะคะเห็นไหมคะว่าเขาบอกว่านะคะ look and label นะคะให้นักเรียนดูนะคะแล้วก็นำคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบนะคะไปเติมคำศัพท์ให้ครบทั้งห้าคำนะคะเรื่องนี้นะคะก็เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะว่ามีร้านอาหารนะคะมีป้ายรถเมล์นะคะแน่นอนว่า จะต้องนะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ สิ่งที่อยู่ในเมืองนะคะอ่าทีนี้นะคะเรามาเรียนรู้คำศัพท์นะคะคำแรกนะคะคำศัพท์คำแรกนะคะคือคำว่า car car นะคะ นี่นะคะแปลว่ารถอะไรคะรถยนต์นะคะ ต่อมาค่ะคำว่า swing swing นะคะ แปลว่าชิงช้านะคะชิงช้า นะคะ swing ต่อมานะคำว่า restaurant restaurant นะคะแปลว่าร้านอาหารค่ะ นะคะต่อมาคำที่สามค่ะคำว่า bin bin แปลว่าถังขยะค่ะ นะคะถังขยะ ต่อมาคำสุดท้ายนะคะคือว่า bus stop bus stop นะคะแปลว่าป้ายรถเมล์ค่ะ นะคะป้ายรถเมล์นะคะอ่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูค่ะนะคะว่าเราจะต้องเติมอะไรบ้างทีนะคะทีนี้เด็กๆมาดูหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นไงคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ป้ายสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าป้ายอะไรคะป้ายรถเมล์นะคะเอาเด็กๆนำคำว่า bus stop มาใส่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวคำที่เหลือ Kru Nook จะให้ใส่เองนะคะใส่แล้วอนุญาตให้ขีดออกได้เลยนะคะต่อมาหมายเลขสองนะคะหมายเลขสองนี่ชัดเจนมากเลยค่ะอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงป้ายตรงป้ายนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรคะ restaurant ร้านอาหารนะคะเอาเอามาใส่นะคะอันนี้คำที่สองเอาภาษาอังกฤษมาใส่นะตามป้ายเลยนะคะนี่ ต่อมาหมายเลขสาม number three นะคะ number three อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขามีลูกศรขึ้นไป แสดงว่ามันคืออะไรคะนี้ ถังขยะนะคะ คือคำว่า bin นะคะ ต่อมาหมายเลขสี่ number four นี่ค่ะ คืออะไรคะตรงนี้ รถยนต์นะคะคำว่ารถยนต์คือคำว่า car นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆนำไปใส่นะคะ ภาษาอังกฤษนะคำว่า car ต่อมาหมายเลขห้า number five นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ แน่นอนว่าเป็นอะไรคะเนี่ย นี่คือชิงช้านะคะ คือ swing นะคะ swing นี่หมายเลขห้านะคะอ้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะในข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สองนี้นะคะ เขาบอกว่านะคะ look at the picture นี่ค่ะ look at the picture read and match นะคะ แสดงว่าเขาให้เราค่ะ ดูรูปภาพค่ะจากด้านบนนะคะ แล้วก็ตอบคำถามโดยการจับคู่ค่ะ คุณครูจะไม่ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ให้เอา A B C เนี่ยนะคะมาใส่ในช่องว่างเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูนะคะในข้อที่หนึ่งนะคะ ดูคำศัพท์นะ ดูตามเลยนะคะ เด็กๆสามารถจดนะคะได้เลยนะคะ อันไหนที่ไม่ทราบนะคะคำแรกข้อที่หนึ่งนะคะ The man with a hat is จุดจุดจุด The man with a hat is จุดจุดจุด the man นะคะ แปลว่า ผู้ชายนะคะ ผู้ชายกับอะไรคะ a mat อ่ะ a hat ค่ะโทษทีนะคะ a hat แปลว่าหมวกค่ะ ผู้ชายกับหมวก เป็นไงคะ จุดจุดจุด อยู่ตรงไหนคะ ผู้ชายใส่หมวกนะคะ อยู่ตรงป้ายรถเมล์ใช่ไหมคะอ้าวจำไว้นะคะ เขาอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะคะอ้าวทีนี้เรามาดูข้อ A B C D E นะคะ ข้อ A นะคะ เขาบอกว่า on the street อ่าเด็กๆดูนะคะ on the street ตัวนี้นะคะ แปลว่านะคะ street แปลว่าถนนนะคะ อยู่บนถนนค่ะ บนถนนนะคะ ต่อมาข้อ B นะคะ next to the but เอ่อ the bookshop นะคะ next to the bookshop next to ค่ะ ตรงนี้จดไว้นะคะ แปลว่า อะไรคะ ถัดไปค่ะ ถัดไปเป็นร้านอะไรคะ bookshop ร้านหนังสือค่ะ นะคะ ต่อมาข้อ C นะคะคำว่า Between the bank and the supermarket นะคะ between ตัวนี้ค่ะ แปลว่า อะไรคะ ระหว่างค่ะ ระหว่าง bank คือธนาคารนะคะ และอะไรคะ อยู่ระหว่างธนาคาร และ supermarket ก็คือตลาดนะคะ ที่ติดแอร์นั่นเองนะคะ ข้อ D in the playground in the playground แปลว่า playground แปลว่าสนามเด็กเล่นค่ะ in แปลว่าในนะคะ ใน สนามเด็กเล่นค่ะ ต่อมาข้อ E at the bus stop at the bus stop at แปลว่าที่ค่ะ ที่อะไรคะ bus stop ป้ายรถเมล์อ้าว ทีนี้เด็กๆได้คำตอบยังคะ ข้อหนึ่ง the man with a hat is จุดจุดจุดมีผู้ชายนะคะ ใส่หมวก อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ป้ายรถเมล์เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ใส่ข้อ E ไว้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่แล้วตัดออกนะคะ โอ้แบบนี้ง่ายเลยนะคะ ต่อมาข้อสองนะคะ ข้อสองเขาบอกว่านะคะ the swing is จุดจุดจุดชิงช้าอยู่ที่จุดจุดจุดอยู่ที่ไหนคะชิงช้า อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ก็เป็นข้อ D คือ in the playground นะคะ นี่นะคะะข้อต่อไปจะให้ทำเองแล้วนะคะ ต่อมา number three ค่ะ the red car is จุดจุดจุด the red car red คือสีแดงใช่ไหมคะ รถสีแดง รถยนต์นะคะ สีแดง อยู่ที่ไหนคะ รถยนต์สีแดงจุดจุดจุดอยู่บนถนน บนถนนภาษาอังกฤษคือ on the street นะคะ ข้อ A ค่ะ เด็กๆก็นำมาใส่ในข้อที่ สาม นะคะ ต่อมาข้อ C number four the supermarket is the supermarket is จุดจุดจุด supermarket อยู่ที่ไหนคะ ดูสิคะ กลับไปดูรูปภาพ supermarket อยู่ไหนเอ่ย supermarket อยู่ อยู่ไหน นี่ไงคะ นี่ supermarket อยู่ตรงนี้เด็กๆดูนะคะ อยู่ตรงนี้แสดงว่าอยู่เป็นไงคะ อยู่แถวแถวใช่ไหมคะ bookshop กับ bank นะคะ ก็แสดงว่า supermarket เนี่ยนะคะ อยู่อะไรคะ ถัดไปใช่ไหมคะ ถัดไปจากร้านอะไรคะ หนังสือนะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ B นะคะ ข้อ สี่ ก็ใส่ B ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้น number five ข้อ ห้า นะคะ the book shop bookshop คือร้านหนังสือค่ะ ร้านหนังสือจุดจุดจุดอยู่ตรงไหนคะ ร้านหนังสืออยู่ เป็นไงคะ ระหว่างนะคะ ระหว่างธนาคารกับ supermarket นะคะ ข้อ C ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปจดคำศัพท์กันค่ะ อ่ะ นะคะ ทีนี้เราจะมาจดคำศัพท์นะคะ ในบทใหม่กันนะคะ วันนี้นะคะ อ่ะ เด็กๆนะคะนำสมุดขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ Monday นะคะ วันที่ สิบสาม ลำดับที่เป็น ที เอช นะคะ เดือน December ธันวาคมนะคะ กลางหน้ากระดาษนะคะ Unit ไฟว์ Lesson วัน นะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้คำศัพท์มีทั้งหมด สิบ คำนะคะ สิบ คำนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมตีตารางนะคะ มีคำอ่าน อ่า คำศัพท์ คำอ่าน แล้วก็ความหมายนะคะ สาม สามช่องนะคะ ตีให้ตรงนะคะ แบ่งช่องให้ดีนะคะ มีทั้งหมด สิบ คำนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ คำศัพท์ สิบ คำนี้นะคะ อ่ะ อ่านว่าอย่างไร ออกเสียงอย่างไร เดี๋ยว Kru Nook จะให้ฟังนะคะ เขาจะเรียงไปทีละคำเลยนะคะ เด็กๆดูไปทีละคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ไว้ให้นะคะ เด็กๆจะได้ทราบนะคะว่าอ่านถึงตรงไหนแล้วนะคะ
Restaurant. Bank. Airport. Cinema. Supermarket. Bookshop. Behind. Next to. Opposite. In front of.
นะคะ สิบ คำนะคะ อาจจะฟังไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ด้วยนะคะ หนึ่งรอบนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ ตั้งใจฟังนะ คุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ คือคำว่า restaurant restaurant นะคะ ไม่ restaurant เวลาอ่านเราจะอ่านรวบคำนะคะ restaurant ร้านอาหารนะคะ number two bank bank ธนาคาร number three airport airport สนามบิน cinema cinema โรงภาพยนตร์ supermarket supermarket ตลาดที่หยิบของเองนะคะ อย่างเช่น โลตัสแบบนี้นะคะ เขาจะเรียก supermarket นะคะ ต่อมา bookshop bookshop ร้านขายหนังสือ behind behind ข้างหลัง next to next to ถัดไป opposite opposite ตรงข้าม In front of in front of ข้างหลังนะคะอ่ะเห็นไหมคะ ตั้งแต่คำที่ เจ็ด เป็นต้นไปนะคะ จะเป็นคำที่บ่งบอกถึงตำแหน่งนะคะ ก็คือ preposition นะคะอ่านะคะ วันนี้นะคะมีทั้งหมด สิบ คำนะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสถานที่นะคะ แล้วก็เป็นคำที่บ่งบอกถึงตำแหน่งนะคะอ่ะทีนี้ให้เด็กๆจดนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเช็คให้ดีนะคะ ว่าเขียนถูกต้องหรือไม่นะคะค่ะนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆได้ลองฝึกอ่านตามนะคะคำแรกนะคะ restaurant restaurant bank bank airport airport cinema cinema supermarket supermarket bookshop bookshop behind behind next to next to opposite opposite in front of in front of นะคะ เด็กๆอาจจะกดหยุดไว้เพื่อไปจดนะคะ จดให้สวยงามให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ